สวัสดีค่ะ พบกับฟ้านะคะ ฟ้าน้อย ชาแนลนะคะ วันนี้ฟ้าก็จะมาสอนแต่งหน้าในลุคแบบ ส้มแบบ บอกไม่ถูกค่ะ อธิบายไม่ถูก วันนี้เราก็จะมาแต่งกัน เราก็จะใช้แป้งของทานาโกะเหมือนเดิม เบอร์ 01 นะคะ นี่ นี่นะคะเบอร์ 01 เราก็จะลงแป้งทับไปเลยนะคะ เดี๋ยวขอดูกระจกหน่อยนะ ขอดูกระจก เราก็จะแต่งแบบไม่ใส่วิกกันนะคะ นี่นะคะ ขออนุญาตเปิดพัดลมแป๊บ นี่ เราก็จะใช้ของออเรนจ์เหมือนเดิม เราก็จะใช้สีนี้นะคะ นี่ เห็นชัดหรือเปล่าทุกคน สีนี้นะคะ ก็มาทาที่เปลือกตากันนะคะ ลองทาแล้วสีมันสวยนะคะ นี่สีชัดเจนนะคะ ต่อไปก็ปัดแก้มนะคะ เราก็จะมาใช้นี่ สีส้มนี่ สีส้มนี่เลย เดี๋ยวเราขอเช็ดออกกันนะ นี่ เราก็ไม่มีแปรงนะคะ เราก็ใช้นี่เลย นี่ สีส้ม แก้มแดงละเลื่อละเลื่อเลย นี่ เหมือนกินแครอทเลยนะคะ นี่ แก้มน้อยก็จะประมาณนี้ ต่อไปเขียนคิ้วค่ะ เราก็เขียนให้เหมือนโก่งๆเหมือนคิ้วเราเลยนะคะ นี่นะคะพอเสร็จแล้วเราก็ จะมา ดัดขนตากันนะคะ เราก็ดัดขนตากันเลย นี่นะคะ ต่อไปเราก็จะเขียน อายไลเนอร์นะคะมาใหม่นะคะ แล้วเราขออนุญาตไปเขียนก่อนเนาะ เพราะว่าต้องใช้สมาธิ จะเอ๋ วันนี้ เราก็เขียนอายไลเนอร์เสร็จแล้วนะคะได้ประมาณนี้เราก็เขียนไม่เป็นเนาะต่อไปทาลิปเราก็จะใช้ของนี่ขึ้นตรงนี้ ขึ้นทุกอย่างเลย นี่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  เราก็จะใช้ลิปเราก็ ใช้ อุ้ย สรุปกล้องดับจ้า ตั้งกล้องไม่ได้อะ สรุปกล้องดับจ้านี่เราก็จะไปรีดผมแล้วเรามาดู finish look กันเลยนะคะ finish look ก็จะชุดนี้ละค่ะ นี่นะคะ finish look ของเราก็จะได้น่ารักน่ารักประมาณนี้ค่ะ เป็นกระเทยที่ กรีดอายไลเนอร์ไม่เป็น ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปละ บ๊ายบาย